กลับบ้านในช่วงเทศกาลบ้างครับ
ครับในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยที่พี่น้องประชาชนจะกลับบ้านที่มีการประชุมแล้วเนี่ยสำรวจในปัญหาข้อขัดข้องที่เกิดปัญหาที่ผ่านมาคือหนึ่งเรื่องวินัยการ ขับรถของผู้ขับขี่ นะครับรถช้าต้องวิ่งเลนซ้ายไม่วิ่งวิ่งเลนขวากีดการจราจรมอเตอร์ไซค์วิ่งมาในช่องทางที่ตัวเองวิ่งทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ รวมทั้งรถเสียรถสภาพไม่ดีมาจอดเสียทำให้เกิดการจราจรติดขัดซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยต้องฝากเรียนพี่น้องประชาชนถ้าท่านจะกลับบ้านเดินทางไกลหนึ่งตรวจสภาพรถเตรียมความพร้อมรถท่านให้เรียบร้อยสองปฏิบัติตามกฎหมายการจราจรการขับขี่ว่ารถช้าขับยังไงเลนไหนไม่ทำอะไรช่วงไหนขับอย่างไรศึกษาการขับรถศึกษาเรื่องของเครื่องหมายการจราจรรวมทั้งเส้นทางว่าเส้นทางไหนเนี่ยสะดวกเส้นทางไหนไม่สะดวกซึ่งฟังเจ้าหน้าที่เป็นหลักซึ่งเราก็จะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ตามช่องทางต่างๆทั้งทีวีทั้งทางวิทยุสื่อสารต่างๆรวมทั้งเส้นทางไหนปิดเส้นทางไหนเปิดโดยเฉพาะ เส้นมอเตอร์เวย์ซึ่งปีนี้เรารอคำสั่งอยู่ว่ามอเตอร์เวย์ใหม่จะเปิดไหม ซึ่งได้รับคำตอบจากหน่วยที่รับผิดชอบว่ามีแนวโน้มที่จะเปิด ปัญหาปีที่แล้วคือเปิดแล้วมีบางช่วงที่รถไปสะสมเกิดการติดขัดอีกบนเส้นมอเตอร์เวย์ซึ่งก็จะแก้ปัญหาตอนนี้สรุปว่าแก้ปัญหาโดยการจะปิดเป็นช่วงๆถ้ารถข้างบน ติดปั๊บเนี่ยก็จะปิดประมาณสามสิบนาที อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็รถก็จะต้องวิ่งข้างล่างถ้าข้างบนเนี่ยโฟเมื่อไหร่เราก็จะเปิดให้ขึ้นอีกก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชนที่ว่าอยากจะขึ้นแล้วไม่ได้ขึ้นแล้วก็อย่าเสียอารมณ์อย่างหงุดหงิดกันนะครับเพราะว่าเราจะบริการประชาชนให้อำนวยความสะดวกให้มากที่สุดถ้าโล่งเราก็เปิดให้อยู่แล้วไม่ได้ห่วงเส้นทางนะครับเพียงแต่ว่าถ้าติดขัด มีปัญหาเราก็จะปิดไม่ให้ขึ้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนั้นใครผ่านไปมาอยากขึ้นแล้วไม่ได้ขึ้นก็ให้เข้าใจสภาพปัญหาว่าเราพยายามอำนวยความสะดวกให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดซึ่งเป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการมาเลยครับถึงท่านผบตรให้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดและที่สำคัญการเกิดอุบัติเหตุการเสียชีวิตการ บาดเจ็บล้มตายเนี่ยต้องลดน้อยลงนะครับมาตรการต่างๆที่ตำรวจเตรียมการคือหนึ่งเราต้องประชาสัมพันธ์ในเรื่องของมาตรการในเรื่องการขับขี่รถ นะครับเราต้องมีการกวดขันมาตรการต่างๆต้องไม่เกิดขึ้นเช่นขี่รถฝ่าฝืนสัญญาณไฟขับรถบนฟุตบาทย้อนศรต่างๆที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นประมาทหวาดเสียวอันนี้เราจะเข้มงวดกวดขันเราจับกันอย่างจริงจังนะไม่ยอมแต่เบื้องต้นเนี่ยเราจะประชาสัมพันธ์ก่อนถ้าท่านไม่ฟังเราคุมเข้มเราจะปรับดำเนินการตามกฎหมายอย่างจริงจังครับ
โอเค